ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นสงสัยของหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยผู้บริหารท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่น นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ รวมถึงรองนายกที่ปรึกษาเลขานุการเนี่ยนะครับ จะต้องมาปฏิบัติงานทุกวันหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในประเด็นนี้ชัดๆ ในคลิปนี้กันนะครับ สำหรับในประเด็นนี้นะครับมีระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับตรงนี้คุณผู้ชมสามารถไปสืบค้นได้นะครับ ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการลาของผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 นะครับ และในหนังสือเป็น หนังสือของกระทรวงมหาดไทยที่มท 0809.7/ว 1757 ลงวันที่ 26 พฤษภาคม 2549 เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการลาของผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 นะครับ อีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยว 1157 ลงวันที่ 17 กรกฎาคม 2549 นะครับ เป็นเรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการลาของผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยและสมาชิกสภาท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าคำว่าผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเขาหมายถึงใครบ้างนะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเขาหมายถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกเมืองพัทยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะครับ และผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นก็หมายความว่ารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลขานุการ นายกอบจ ที่ปรึกษานายกอบจ รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี รองนายกเมืองพัทยา เลขานุการนายกเมืองพัทยา ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา ประธานที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา ที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ นี่คือในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นที่จะต้องปฏิบัติตามในระเบียบนี้นะครับ ทีนี้แนวทางการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ สรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือ1เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นและผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นตามที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านจะต้องมาปฏิบัติงานณสำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัด ในเวลาราชการเต็มเวลาทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นจึงจะต้องลงเวลาในสมุดลงเวลาปฏิบัติงาน เพื่อเป็นหลักฐานและเป็นตัวอย่างที่ดีกับพนักงานท้องถิ่นนะครับ โดยนะครับให้แยกสมุดลงเวลาปฏิบัติงานเป็นคนละเล่มกับพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ต่อมานะครับในกรณีที่ไม่ลงเวลาในวันใดเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบันทึกสาเหตุที่ไม่ลงเวลาดังกล่าวไว้ท้ายบัญชีลงเวลาวันนั้นนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ในข้อที่ 2 ของหนังสือว1757นะครับ ในข้อที่ 2 ได้กำหนดไว้นะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่ลาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็มีเวลาปฏิบัติงานน้อยกว่า 20 วันเนี่ยให้จ่ายเงินค่าป่วยการ หรือค่าตอบแทนที่มีลักษณะเป็นการจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยลดลงตามส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิน 20 วันก็ให้จ่ายเต็มเดือน เพราะฉะนั้นถ้ามีการปฏิบัติงานนะครับ โดย ในการลาเนี่ยนะครับสำหรับการลาโดยไม่ได้รับอนุญาตปฏิบัติงานน้อยกว่า 20 วันตรงนี้ให้จ่ายเงินค่าป่วยการ นะครับ ลดลงตามส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิน 20 วันให้จ่ายเต็มเดือน นะครับ การเดินทางภายในจังหวัดหรือเดินทางไปนอกพื้นที่ไม่เกิน 24 ชั่วโมง ไม่ถือเป็นวันลานะครับ กรณีผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วย ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้ใดประสงค์จะลาป่วยเพื่อรักษาตัวนะครับ ให้เสนอใบลาก่อน หรือในวันที่ลาแล้วแต่ในกรณีจำเป็น จะเสนอหรือจัดส่งใบลาในวันแรกที่มาปฏิบัติงานก็ได้ ในกรณีที่มีอาการป่วยจนไม่สามารถลงชื่อในใบลาได้นะครับ จะให้ผู้อื่นลาแทนก็ได้ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้วให้รีบเสนอหรือจัดส่งใบลาโดยเร็ว การลาป่วยตั้งแต่ 15 วันขึ้นไปจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ซึ่งได้รับใบ อนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแนบกับใบลานะครับ ในการพิจารณาอนุญาต แม้การลาไม่ถึงกำหนดระยะเวลา ซึ่งจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ถ้าผู้มีอำนาจในการพิจารณาอนุญาตเห็นสมควรจะให้มีใบรับรองแพทย์ หรือสั่งให้ผู้ลาไปรับการตรวจจากแพทย์ ประกอบการพิจารณาอนุญาตก็ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยผู้บริหารผู้ช่วยหรือสมาชิก สภาท้องถิ่นผู้ใดจะลากิจส่วนตัว หรือลาพักผ่อนต้องได้รับอนุญาตก่อนจึงจะหยุดงานได้ เว้นแต่การลาส่วนตัวนั้นมีเหตุจำเป็น และไม่สามารถรอรับการอนุญาตได้ทัน จะเสนอใบลาแล้วหยุดงานก็ได้ แต่ต้องรีบชี้แจงเหตุผลให้ผู้มีอำนาจในการพิจารณาอนุญาตทราบโดยเร็วนะครับ ใน เรื่องของการลานะครับเราจะต้องลากับใครนะครับในระเบียบเกี่ยวกับการลาเนี่ยนะครับในข้อที่ 20 ในการลาเราจะต้องลากับใครนะครับตรงนี้กำหนดไว้แล้วนะครับในวงเล็บ1ก็คือ สำหรับ ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับสำหรับผู้บริหารท้องถิ่น และประธานสภานะครับก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครเทศบาลเมืองและเมืองพัทยานะครับในส่วนของนายกแต่ละประเภทนะครับและประธานสภาเนี่ยให้ท่านยื่นมาใบลาต่อผู้มีอำนาจของท่านก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอันนี้ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครเทศบาลเมืองและเมืองพัทยานะครับผู้บริหารท้องถิ่นและประธานสภายื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ในข้อ2เนี่ยในส่วนของ นายอำเภอหรือปลัดอำเภอเนี่ยเป็น ผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอก็เป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติในการพิจารณาเกี่ยวกับการลาสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นและประธานสภาท้องถิ่นในส่วนของเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วแต่กรณีนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของประธานสภานะครับประธานสภาก็มีอำนาจในการพิจารณาเกี่ยวกับการลาสำหรับสมาชิกสภาท้องถิ่นเพราะฉะนั้นสมาชิกสภาท้องถิ่นถ้าท่านจะลานะครับท่านต้องยื่นใบลาต่อประธานสภาท้องถิ่นในแต่ละประเภทนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งเราพูดคุยไปแล้วก็หมายถึงรองนายกเลขานุการที่ปรึกษานะครับอันนี้นะครับท่านจะต้องยื่นใบลาต่อผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละประเภทนั่นเองนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดรองนายกก็ยื่นใบลาต่อนายกนะครับเลขานุการที่ปรึกษาก็ยื่นใบลาต่อนายกในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ รองนายกเลขานุการก็ต้องยื่นใบลาต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้พิจารณาเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัตินั่นเองนะครับนี่คือในเรื่องของการมาปฏิบัติงานการลงเวลาปฏิบัติงานและการลาในส่วนของ ผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นนะครับหรือผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นในแต่ละประเภทนะครับได้แก่รองผู้บริหารเลขานุการที่ปรึกษานะครับตรงนี้นะครับเป็นระเบียบเกี่ยวกับการปฏิบัติงานและการลาของท้องถิ่นนั่นเองนะครับ